อยู่ที่มันแดดเนาะ
อืม ไม่ร้ายหนึ่งเนาะ
อืมอ๋อ
จนหนัก
สุกไข่มดแดงนี่คักปะโทแล้วเนาะ ระวังเด้อหมอสิถูกเตะแห้งนะ เหมือนตึงบ่หังนะ โอ้ตึงอุ้ย อุ้ยตึงดิ อุ้ยไข่ตึงมีหลาย โอ้ยลองป่งเขาตาเด้อ โอ้ยยังนะฮะ ดิโอ้ยตึงอยู่ตึงอยู่ นี่เข้าตาแล้ว
เป็นเรื่องแล้ว
โอ้ย ถือหัวเลย
ต้องเอามายาวกว่านี้นั่นน่ะ
เอาเชียเอาไม่ยาวต่อตีคุโช
ก็ เอ้า บ่ค่อยมีเนาะตัวนี้เรียกได้ไข่รีบมันฮะดิ ฮะเออกกยอเนาะตัวนี้
ตื่นที่
กำลังเริ่มตึง
ฝนตกมา
ถ้าฝนตกนี่แห้งตึงแล้วนี่
ตื่น
เนาะเราบอกเพลงเขาโหดเอายังตื่นเนาะ
อืม ไงบ่ชิชุก ไข่มันกำลังตึงเนาะทุกคน
มันก็พูดแล้วก็
ข้าน้อยคารวะ เอฟ ซี ทุกคน เออชิชุกเอาดู เอาดู <laughs> ยิ้มอย่างเดียวทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีสวัสดีครับ
เป็นแดง
ทักทาย เอฟซี ทุกคนเนาะ มือนี่มาหาเลาะโคกขึ้นป่าขึ้นดงทุกคน
ป่าดงไปแย่หมูแดง
อืมมาสามคน พากันมาสามคนเนาะ ตอนนี้ก็เวลาสิบเอ็ดโมงทุกคนมาเพิ่มแดดๆเลย พอเขามาตอนเช้านะ ไปจอบเบื้องหน้าทุกคนเลย ก็เลยจอบเบื้องหน้าแล้วก็เอาน้ำเข้าหน้าแล้วก็มาหาเลาะแย่ไข่มดแดงทุกคน เปิดฤดูกาลใหม่ได้ป่ะนี่ทุกคนเลย จักสิได้หรือบ่เพราะว่าฝนยังบ่ตกเด้ ไป
ได้
เดี๋ยวเลาะหาแย่ไข่มดแดงอีกทุกคน
แล้วก็ไปเจอ เอาหมูแดงน้อย
ตึงดีเฮ้ย โอ้หางนี่ตึงทุกคน ขณะฝนตกแห้งจะตื่นกว่านี้ อันนี้นะห้าง อันนี้ทางตัวนะจ๊ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ทางปลายนะฮะนี่ครับ
ยังบ่รู้ ไปหน่อย
อืมมันชะ เกาะลงยังบ่เบิดใช่ไหมนี่ สุลงยังบ่เบิดนี่ โอ้ไข่มันคุลงคุลงโอ้ ถ้าฝนตกนี่แห้งสิหลายเนาะห่างมันแถวนี้เนาะ
อือ รับได้
รวมแรงรวมใจกันแดดเป็นแดดทุกคนเลย เฮ้ย หางมันตายแถวนี้เพราะว่ามัน บ่มีน้ำนะมันก็เลยปบมันเห็ดหางใหม่ น้องกระตาความเด้อ ทีนี้บ่หางนะหางน้อยหางยาว ถ้าว่ามันมีน้ำเนี่ยมันแห้งขี้ มีไข่มาลายทุกคนเลย อืมอืมอืมถึกเลยถึกเลย ทั้งเลยทั้งเลย แทงแทงดู บ่มีบ่ เบิ้ง หางตัวเขาถังเมื่อกี้นี่นี่นี่แหละ อะไร จะได้ลายทำได้หางนะ
มันไม่เหมือน กอด กอดมือ
โอ้ตึงอะไรได้เนี่ย ชันชันกันไปทางเทิงพู เอาบ่ไม่พร
ใบกระตม
คาไม้
เบียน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  เอา
โอ้ตึงอยู่ทุกคนเลย
ต่อ
กกต้นแก่ทุกคนมันอยู่ในต้นแก่สลายนี่
ตึก
มันอยู่ในต้นแก่
หาเพลง
ที่มันแดดเนาะ
อืม
อืมจะมาแต่เช้า
แล้วแล้วมาตื่นงอนนะบอกเพลง มันเห็ด
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ไข่
บอกเลยเด้อ
อืมให้มองมาสิชุกยังมองมา
เอ๊ะ เรียน กูไปชีแดงกู
เบิ่ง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  โอ้ทูดิ ไข่กำลังตึงทุกคน
คนลายเนาะ
ถึงใบ บอกไม้ๆอยู่ที่นี่เลยเหรอ
ไม่ลายหนึ่งเนาะ
อืมอ๋อ
จนหนัก
สุปไข่มดแดงเนี่ยคักปะโทแล้วเนาะ เติมพลังก่อนทุกคน แล้วก็ ก็ต้มตัด
ปาด
หยุดเติมพลังจักหน่อย นี่บอกให้ลูก
สอน ลูกมาสอนมาตะแลง
อันร้ายเยอะ
มาสอนมาคุณครูตะแลง
ไข่เยอะ
สอนบ่
อือฮึ
จักทางมั้ง
นี่ไง
บอกแล้วอย่ามา
นี่ไง
<laughs>
นี่ไงถุงยางอ่ะ
มา
แม่บ้านจอ
ใส่ถุงอะนะ
ตุกไข่ตุกมันเด้อ
ขาดแล้วเด้มันจะไปหาเอาอยู่คำกินข้าวบ่
แต่น้อง
หมดแล้วเราจะกินนะ เอาไว้สีสุก
เออไม่กินหรอก
บ่แห้งเยสมา ถ้าเราเขามาบำรุงกันนะ
มันก็น่าแซ่บนะ
มันได้ให้เขาเอาเลยมาเนาะให้เลยกินบ่
มันกินอะไรเด้อ
ดูหนูบ่แซ่บบ่คือเกิดประกาศ
ทุกคน
งานลุกงานกูจะย่างท่างานก้อม
อากูเจกู ก็ตุก
ย่างบะเลือดบะไหลเสยลงเสยลง
เจ้า เจ้าไหมเดี๋ยว เจ้า เอาเจ้า เจ้าเอาน้ำอยู่ในท้องเจ้าออกแบบนี้ก็ จะพิมพ์เลย เขาจะเจาะของเขาให้เจาะ
ผักกะมีงามๆทุกคน ตัวอ่อนมันได้นี่
เอาเติมอ่อนๆเนาะบอกคือ
อืม อืม
เนาะระบอกคือ
ไว้กินกับป่นทุกคน
ไปกินกับป่นเล่นละ
ใส่ถุงอ่องเลย
เวลาถึงบอก โอ้เขาเก็บได้ลายกูนี่อีกเขาให้เชียร์ เขาให้เชียร์ฮุบเอาฮุบเอาโหลด เนี่ยยังเหรอพี่ได้ลายกูนี่เนาะ เอาบนนี้ก็พอเนาะ
เดี๋ยว
ไปกันเนาะ
อืมเอา มาฮอดคำสมิงแล้วทุกคน โอ้ตัวน้องตัวนี้คักเลยโอ้ ไปตามมีปลามีปูอยู่ได้นี่ แต่ว่ามันลมแห้งทุกคนเลยเพียงแอวพู้นแหละ ไปย่างเข้าไปหาหลบเบิ่งข้างในก่อน น้ำมันนี่เย็นเลยนี่
เอาปลูกเลยนี่
เก็บไปเพียงที่สุกนะ โอ้ย น้ำไหล
จะบอก
บ่เอาโลดเจ้านะ
ไม่ปลูกดิ
ไปเด้อไปเด้อย่างเด้อสิสุก
ปลูกปลา
ปิ้งเด้อ
ว้าวอะไร
โอ้ก็มึงยางยังบ่เป็นหมากเนาะ นี่ คือหมากยาง
ได้
ได้ยังไง
กบย่างก็ในมือ
โอ้ ปีช้างถือกอันนี้นุก นุกถือกเลยด้าโอ้จนตาย นุกเพียงนะ
เบี้ย
เจียบ่
มันบริตายที่โคตรนั่นก็เห็น
บ่ได้ บ่ต้องผมไปเลยไปไปยัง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 นี่
เอาไม่ขกูด
ตัวดำๆ มาฮอดแหล่งน้ำที่เขาต้องการแล้วทุกคนโอ้ไหลแห้งเลย สุดยอดเลย น้ำคำปีนี้
อ่ะกินอีกแล้ว
อู้
จะไปกินอีก
แปลวมันออกมา เย็นไปคนละแบบเลยเย็นบ่ปานใดน้ำ
น้ำมันน้ำคำ
อืม
น้ำนั่นนี่ค่ะบ่
เย็นบ่ปานใด บ่คือเย็นอยู่แถวลุงแถวลุงโคตรเย็นเลย
ก็แห้ง
แห้งเป็นแห้งหน่อย
มาค่ะเครื่องปรุง
อ้าวกู เหนื่อยจังเว้ย
ตอนจะปลูกก็
ยังหอมอยู่
น้ำมันนี่บอก กินเลย
อร่อย หาเขียดได้สิ ยับไปไกลๆสิชุก คนรอ
ไปเลย
กินนายแม่งอันนั้น ก่อน อย่าไปบ่ไปไกลๆกันไปจะหน่อยมันจะถือกัน เอาไหม
อือฮึ
นี่เร็วเร็ว
อือตัวนึง
เอาเอายัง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  เฮ้ยตัวนั้นแหละเฮ้ยตัวนั้นแหละได้ป่ะ นี่ชิชุก เจ้ากายเขียดแล้วนี่
เห็นมัน
ตัวใหญ่ทุกคนได้แล้วตัวหนึ่ง มันหมุนมานี่แหละ เจ้ากายเขียดแล้วชิชุก สองแล้วเฮ้ย
อือฮึ หัว นี่ยังเป็นแต่ของกู
อืม
เป็นไงบอก
อืม
ไปเตอร์บอกกบอ่ะ
ไหนนี่ สามเลย มาดิเอาเอาเอา เอาเอา
ได้บอก
เอา ตัวใหญ่ดีเลย เอาเอา อืม นี่ไหมนี่ไหมไล่ไล่ไล่ เซ็ตเอา หักแล้วบ่
สอง
เออหักแจงมา ตัวใหญ่ดีเว้ย ยังอยู่ได้เขียด
นี่เสือเขาบอกนะบอกแค่ เสือคณะ ส้นเขาล้างจะบอก
เอ้าไปเลย เอ้า เห็นทำเฮ้ย ข้างหลังเลย
เต็มไปทางเฮา
นี่ ได้อีกแล้วนี่
ง่ายบอก
ไปหาทำเลยจ้านะ อืม
อะไรเสีย
เห็นไรเด้
ได้นี่ พัก เนี่ยพักนี่นี่นี่
อืม โอ้เขียดนี้เฮ้ยเขียดนี้ นี่ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ ตัวใหญ่เลยทุกคนตัวนี้ มัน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  ระวังเด้อหมอสิสูบเตะแหงนะ <laughs> ฟาดใส่ตาไม้ไปที่อยู่ ย่างพไรได้บักล้า
ทำนะคะครับปู โอ้ยาอย่างวะ
อืมทำเห็นเป็นนะก็เลยจะบ่เห็นได้สิสุก
เบิ่งเห็น ให้หน่ะคุณ
จะหน่อยบ่ได้กินอีก
มาทุกคนกินข้าวบัดนี้ ฮ่าต้องเมื่อยแห้งเลยทำเขียดนี่ ของกินถือมาพอทำช่าง ทำช่างอย่างฮอตเทียง ทอดปลาทุกคน มาเด้อทุกคน มันเป็น ครับ เฮ้ยไม่จริงครับ เปลี่ยนบรรยากาศตอนกินข้าวทุกคน แซ่บบ่ ก่อยแซ่บบ่
แบบแก้ไปกินปลา
โอ้แซ่บอยุดแล้วป่า มันยังทอด กินข้าวแล้วทำเขียดต่ออีกทุกคน
โอ้ย
คนดู
เรื่องเพื่อนเพื่อนกันเนี่ย
ขยับออกยับออกจะจุมันผ่ากัน
เอ้ย ข้าวเจ้าสูง
ก็เอาไปดู อืม
มา น้ำ มา ว่าไงครับแม่ ยาเองเหรอ
กินรสที่ฮุกฮุกกินผักกับยังมึงอ่ะ
กินอะไรเป็นพักบอก กินพักได้นะมันต้องได้อยู่แล้ว
กินผักได้อย่างซาเลย
ไปก็บอกจะสุกเราได้กินกัน
เขาคือทำยังไง เอา เอาอีกมา
มาหนัง
มาเก็บไว้มาทำจิต
มาทำคลิป
นะ นะอยากเพื่อนบอกอยากเรียกว่าขายวะ เดี๋ยวยุบเดียวน่ะสิบพันแต่ว่าค่ะ ท้องยุบเนี่ยทำกำเดียวเหรอวะ ทำยุบเนี่ย
แต่มึงที่มันเก่าก็ที่ถูกนี่นะ มึงกินโหดเลย
เนี่ย อืมอืม
โอ้ย บนแหงทำแล้วสิสุกเลย
กันนี่บอก เจ้าทำนะ
ทำทำทำก่อนทำก่อน ฮะ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเร็วๆทุกคน เดี๋ยวหาเขียดต่ออีกทำเขียดต่ออีก
เรื่องนี้เนาะ
ได้หีบหนึ่งเลยได้นี่เขามาเขาเดียวหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวหาต่ออีก เขียดมันตัวใหญ่เลยอยู่แถวเทิงมันน้ำคำ เบิ่งคือสิบ่มีแต่มีกว่าปีแล้วนี่ ลุยต่อทุกคน มันเผ็ดอ่ะ อืม อืมอืม ไงล่ะวะชิชุ หืม ไงบ่ เอาไปเห็นยัง เขียดจิกเราบ่ต้องเอาเด้อคันเขียดจิกนะ เขียดน้อยตัวนี้ อุ้ย นี่ เขียดหน้านี่ ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ เต้นออกจากไม้ขมิกกินนี่ มัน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  เตรียมตัวเดินทางต่อทุกคนบัดนี้ เมื่อยเลย
เขียด
เด็กตัว
ในสี่
แม่จะว่าสี่ <laughs> โอ้ยกลายเป็นสี่ตัวยังว่าสี่ตัวอยู่ พาตัวเขียดมีอยู่ทุกคนเอ้ยแต่ว่าเมื่อยเลยสองโมงแล้วตอนนี้กะ เอาสิเตรียมตัวอย่างเมื่อเพราะว่าเอื้อยเพิ่นลงมาก่อนยังแต่เฮากับหลานอยู่นี่เนาะ เป็นครับสมิงนี่ยังบ่ได้ลงเมื่อ มีแต่ตัวใหญ่เขียดนะทุกคนเอ้ยได้ให้เบิ่งผลงานนี่ อันนี้ของร้านทรายเพิ่นหาเองนี่นี่ เด้ เด้ส่วนของเฮา ได้เติบใครมึงด้วย ใครเฮ้ย เอออะไรจะพึ่งไอ้นั่นได้เฮ้ยจังนั้นบ่ได้เห็นไก่เขียดได้เฮ้ยอันนี้ทุกคน เบิ่งให้กรุ๊บนะเฮ้ยเอออย่าเอามือลงไปเฮ้ยเบิ่งพึ่งออกนี่จับหูมัน
มีตุ่ม
จับหูมันนี่อันนี้ นี่ตัวใหญ่ทุกคนเลย
มีโตะอ้วนเนาะ
สองหีบทุกคนเลยสองสามหีบนี่แหละ
ข้าวสาข้าวหนึ่ง
อืม
ขีดหนึ่ง
มัดเฮ้ยมัด มาดีๆเด้อเฮ้ย ในเมื่อเที่ยงบ่เห็นเขียดจากโตบ่ว่าอีกแล้ว เด้ โอ้ขายสำนีแพงเติบได้นี่ แต่ว่าเอามากินทุกคน เดินทางมานี่ทุกคน เด้มันเป็นน้ำคำทุกคนเลยนี่ เขายังบ่ได้หาแถวนี้ โอ้ น้ำคำมันไหลลง น้ำคำแห้งปีนี้ทุกคน คุณนะ ไหลลุยลายลุยลายลุยลาย น้ำคำนี่แห้งกว่าปีแล้วนี่ทุกคน ก็จะปลูกหมูกระลายบอน ก็จะปลูกก็จะพังกับบ่อึดทุกคนเลย ย่างเป็นย่างทุกคนเอ้ยโอ้ ใกล้สิฮอดหน้าเลย ตักง่ายตักง่าย เมื่อยหนึ่ง บ่แดดบ่งัวควายอันนี้ หมอน่ะเป็นเมื่อยแห้งแล้วนะหมอน่ะ เปลี่ยนกันค้อนกระตาครับเอ้ย หมดแดงนี่อะอาหารแซ่บอยู่ แต่ว่าคันมันได้ครบได้กัดนี่ก็โคตรเจ็บเลยทุกคนเลย กัดบนได้ก็จนเปื่อย มาเทียงเลยทุกคน อู้ตึงอยู่เนาะ โอ้ได้หลายเติบได้นี่นะ
ใหญ่สี่หางอะ
ยังบ่เป็นแม่เปงเนาะ
คุณฝนตกคุณ
เดือนยัง จักเดือนยังเนาะอันเป็นแม่เปงนี่
เป็นสี่
ก็
แม่นางเป็นแนวก็เป็นบ่หลาย
ได้นางมันอันนี้ก็นางมันนี่
เป็นอะไรเป็น
แม่เป้งมันก็ตายไปได้โอ้ยจ่อยเอ้ย อืม โอ้ทุกคน โอ้ไก่ตัวนี้บ่ย่านเว้ย นี่
ถ่ายส่งกูหน่อยด้วย
พูดนะ ครบเอื่อย มึงแนมไต่กันเลยจอยฮะพ่อ โอ้ ไข่ตึงๆเลยทุกคนเอ้ยโอ้ บ่คิดว่ามันสิตึงปานนี้ได้นี่นะ อ่าดู ก้อยใส่มะกอก นัวๆ อืม ได้หลายอย่างแล้วมันนี่ ไก่อย่างนั้นคือบ่ย่านบ่ล่ะ อืม
จ้าโก้จีจีจี
อ่าทุกคน อ่าทุกคน เดี๋ยวเกียมเอาก่อนบัดนี้ เอาแม่มันออกเบิดแล้วก็สิเอามือก้อยเอามาสูบกินเนาะทุกคน ผักแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวเรามาพบพ้อกันคลิปหน้าโอกาสหน้าเนาะ ไปบัดนี้ก็ได้หลายทุกคนเลย ได้หลายอย่างไงบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า
โคตรบ่คุ้มเลย
สวัสดีครับ ได้แล้วสำนี้